โย่ what's up สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Stone Block <laughs> ไม่ใช่ Stone Block All The Mod 8นั่นเองนะฮะ <laughs> ติด Stone Block มากเกินไป Move on จากมันหน่อยละกัน เดี๋ยวเราเข้าสู่ All The Mod กันอย่างจริงจังดีกว่า แหม Stone Block อย่างเดียวเลยเวลาเปิดคลิปนี้ <laughs> ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะฮะ และเดี๋ยวในวันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำการเข้าสู่ทำฟาร์มกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกัน เช่นเราต้องการ seed ทั้งหมด 8 อัน แล้วก็ hoe ทั้งหมด 1 อันนะฮะ แล้วก็ wheat ที่เราจะต้องปลูกนั่นเอง ก่อนอื่นเราหา seed มาก่อน ดูก่อนว่าเรามี seed ไหม ถ้าไม่มีเราจะได้ไปนั่งขุดกัน ไม่มีแฮะ งั้นเดี๋ยวผมไปขุดแล้วกันนะครับ ในตัวเรามีแค่1อันเองเดี๋ยวเราจะไปขุดกันเลยดีกว่านะ งั้นเดี๋ยวเราจะ speed คลิปขุดกันเลยแล้วกันนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนดีกว่านะ ผมเริ่มมืดกันแล้ว เริ่มจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วสักเท่าไหร่ หวังว่าเราน่าจะทำ quest ได้อย่างมีประสิทธิภาพ <laughs> ผมพูดอะไรของผมเนี่ย ก็คือเดี๋ยวเราน่าจะทำ quest ไอ้เจ้า food อันนี้ได้อย่างราบรื่นอย่างแน่นอน และต่อไปเราจะรับ quest ไอ้เจ้าอันนี้กันต่อก็คือ Inferium Essence นั่นเอง เรามีนี่อยู่แล้วเยอะแยะไม่ต้องกลัวไอ้เจ้าเมล็ดนี้ล่ะ ก็เอามาผสมกับเจ้า seed อันนี้อีกทีหนึ่งสี่ไปเลยปึ๊บเรียบร้อยได้แค่3อันเองเหรอ โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ กับ Mystical คุณสามารถ go off the resource in the game อ่าฮะ โอเค เข้า chapter ของ Mystical Agriculture ตอนนี้คือเราเหลือแค่ quest อย่างเดียวก็คือ teleporting หรือว่าจะเป็นเสา waystone นั่นเองนะฮะ คือเราขาดไอ้เจ้า Ender Pearl ทั้งหมด 4 อัน แล้วเราก็ต้องมา craft ไอ้เจ้าใบนี้อีก และต้อง craft ไอ้เจ้านี้อีกเพื่อที่จะครบ quest นั่นเอง ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็น่าจะได้อยู่แหละมั้ง ผมคิดว่านะ แต่ก่อนอื่นผมน่าจะต้องทำกล่องเพิ่ม โอ้ยทำไมเราต้องใช้กล่องอะไรเยอะแยะจังเลยเนี่ยเยอะจังเลย ไว้ตรงไหนก่อน เราจะเอาไว้ชั่วคราวตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปั๊บปั๊บ แล้วก็ใส่พวกตรงพวก seed พวกที่เป็นพืชผัก ใส่เข้าไป อันนี้โอรูท น่าจะเป็นอาหารเหมือนกัน งั้นผมใส่ไปด้วยแล้วกันครับ ตอนนี้เราก็น่าจะได้มาประมาณนี้แหละมั้ง ยังไม่สุดสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปที่ getting start 2 เลยแล้วกันนะครับผม ก็คือเราจะต้องทำไอ้เจ้าอัปเกรดของ Finance เหรอ หรือเอานี้ดีวะ เอา Storing Power แล้วกันครับ ผมว่าเราน่าจะ craft ได้อยู่หรือเปล่า ทอง3 6 และ Redstone อีก Redstone เรามีไหม ดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่มีแฮะ งั้นเดี๋ยวเราต้องไปหา Redstone กันนะครับ วุ่นวายแทนออันนี้เราน่าจะมีอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวผมขอดูสักครู่หนึ่งนะครับ คือของผมเก็บละเกะละกะมาก ไม่เป็นที่ไม่เป็นทางเลย อ่ะ นี่ เจอละ โอเค ต่อไปคือเราจะต้องทำไอ้เจ้าเครื่องนี้ แต่ยังไงคือเราจะต้องหา redstone กันอยู่แล้ว งั้นก็เดี๋ยวเราผมจะ speed คลิปหา redstone แล้วกันนะ อ่ะ ไป let's go อ่ะมาแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็เรียกว่าไปขุดแร่อื่นๆมาด้วยนะ เห็นใน speed เรียบร้อยหมดแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะเอาทองกับ redstone ของเรามา craft กันต่อเลยแล้วกัน redstone เราอยู่ไหนอีก ไม่ใช่ redstone ดิทอง เออใช่ อ่ะนี่ไปครับไปเลย เย้ ได้มาแล้วครับผม quest ปุ๊บปุ๊บเราก็จะได้ steel มา Storing Power นี้มันสามารถทำอะไรได้ จะเป็นการbasic energy หมายว่าจะเป็นpower bank ไฟพกพาประมาณนั้น คือเราชาร์จไฟเข้าสู่ในเครื่องนี้ปั๊บ เสร็จปุ๊บ แล้วก็พกไปไหนก็ได้ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมลองทดสอบก่อนแป๊บนึงอ้าวนี่ไงได้ละ คือเหมือนว่าเราจะต้องมาตั้งค่าไอ้เจ้าตรงนี้อีกทีหนึ่งว่าเราจะเอาให้มันเข้าตรงไหนออกตรงไหน อันนี้คือมันกำลังเข้าอยู่ไฟ ตอนนี้คือไฟฟ้ามันกำลังลดหวบๆเลย โอ้ shit ว้าว ผลิตแทบไม่ทันนะฮะในเขาดูอื่นอื่นก็ปกติเหมือนว่าจะไม่ได้ดูดมาด้วย โอเคไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าเครื่องอื่นเรายังไม่ได้ใช้งานอะไรอยู่แล้ว อย่าเรารอให้เจ้านี้มันเต็มไปก่อนแล้วกันนะ งั้นระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไป craft อันอื่นก่อนมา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  craft อันอื่นกันCoal generator อันนี้เราน่าจะไม่ได้ใช้แล้ว เพราะเดี๋ยวเราจะเอาถ่านไปทำอย่างอื่นแทน นอกจากจะเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงนะฮะ อันนี้เราก็ได้แล้วเป็นอันที่เรียบร้อยกดรับของไป จะมีเป็น Advanced Ultimate แล้วก็ Elite นี่คือเราเป็น Basic ไปก่อน เดี๋ยวขอดูแป๊บว่า Advanced มันสามารถทำได้ไหม Osmium แล้วก็มีทำอันนี้อีก Advanced เราก็ทำได้นะ แต่ว่ามันจะกินพลังงานไปค่อนข้างที่เยอะอยู่หรือเปล่า ผมว่าน่าจะเยอะอยู่แหละ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมทำให้มันเป็น Advanced เลยแล้วกัน ขั้น Advanced ไปก่อน เดี๋ยวนะ เหมือนว่าเราจะรับของอะไรได้อีกไหนดูซิอ๋อ ได้นี่มาเหรอ อ๋อ ได้มา 2 อัน ก็ดีอยู่ดีอยู่ ไม่ได้แย่อะไร โอ้ย เดี๋ยวเราจะทำเป็นขั้น Advanced ไปเลยนะฮะ ทุบอันนี้มา ทุบทิ้งมาก่อน ทุบทิ้งมาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็วิธีการทำขั้น Advanced มันจะต้องใช้ไอ้เจ้าเนี้ยแน่นอน แล้วก็ทำนี้อีก 2 อันนะครับผม เรามีทองอยู่แล้ว ไม่มีปัญหากับเรื่องทอง แล้วก็นี้ 2 อัน เรามีเยอะไม่เป็นไร ปึ๊บ พอได้นี้มา เราวางอันนี้ไว้ตรงกลางที่เหลือ เดี๋ยวนะ อ่ะ ออสเมียม ออสเมียมอยู่กับตัวเราไหม อันนี้ zinc ไม่ใช่ เดี๋ยวผมหาแร่ออสเมียมแป๊บนึงนะครับ อันนี้นี่นี่อันนี้ zinc เหมือนกันอีกอ๋อแย่แย่ละ ออสเมียมเราอยู่ไหน ออสเมียมของเรา ผมจำได้ว่าผมมีอยู่นะหรือว่าอยู่ในนี้ เอ้ย ไม่ใช่ใช่เดี๋ยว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 อ๋ออ่ะ อันนี้ออสเมียมเป็นลาว อันนี้เป็นชาดไม่ใช่ อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ นี่จะละแม่ซ่อนเก่งนั่นเราก็ใส่อันนี้รอบๆ4อันป้าบก็จะได้มาแล้วเรียบร้อย advance นั่นเอง โอ้ ต่อไปขั้นต่อไปคือเป็นขั้น elite งั้นเหรอ elite ก็ใช้ไอ้เจ้าที่เรียกว่าจะเป็น diamond dust อ๋อฮะ ก็คือเอา diamond dust มา ผสมกับเจ้านี่อีกทีหนึ่งก็จะได้เป็นอันนี้โอเคผมน่าจะทำ elite ได้อยู่เพราะเรามี diamond และ diamond เนี้ยเดี๋ยวผมจะเอามันมาย่อยตรงนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมย่อยถูกหรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องมาดูขั้นตอนมันก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราคิดมันจะถูกต้องไหมโอเคถูกต้องแล้วเราจะได้ diamond dust มาปุ๊บไปเลยอ่ะรอสักครู่รอสักครู่แล้วเราจะได้ diamond dust มาแน่นอนเราจะใช้แค่2อันนะครับผม diamond dust โป๊ะอ้าวทำไมเป็นงี้โอเคไม่เป็นไรครับผมมันเลือกไม่ได้เนาะเราได้เอามาแค่2อันเอ้าเราได้มา3เลยฮะ1 2 dump ไป1 2โอเคแล้วก็ปึ๊บปึ๊บรอสักครู่รอสักครู่ระหว่างนี้ผมก็ชาร์จไฟรอไปก่อนแล้วกันต้องหันเข้าอย่างนี้พอเราทำอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำเจ้าเครื่องนี้อีกทีนึงก็มีทองพอแล้วก็ไอ้เจ้านั้นพอโอเคมาทำเลยจึ๊บ2อัน2อันอย่างนี้แล้วก็อันนี้ล้อมรอบอีกปุ๊บเรียบร้อยเราไปเอาไอ้เจ้าเครื่องเจ้านั้นมาก่อนเลยนะฮะ elite ของเรานั่นเองเพราะผมทำอย่างเงี้ยอัพขั้นเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะใช้พลังงานค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือยในการชาร์จมันสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็น่าจะคุ้มแหละหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าคุ้มนะ <laughs> ถ้าใครคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเราได้นี้มาบวกมาอีกโอ้เอ๊ะ ultimate เราจะทำได้เลยไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูสักแป๊บนึงนะครับ ultimate ใช้ diamond ทั้งหมด2อันอันนี้เราจะใช้เป็น obsidian ผมน่าจะยังหาไม่ได้ฮะแต่ตอนนี้เราเอาแค่นี้ไปก่อนผมคิดว่าตอนนี้น่าจะใช้พอแหละรอมันชาร์จให้เต็ม ตอนนี้เราก็จะทำการเผาเหล็กของเรานั่นเองนะฮะเหล็กเรามีไม่ค่อยเยอะแล้วก็เอา diamond มาแล้วก็กระจกมาผมจะอัปเกรด furnace ของเรานะครับผมอัปเกรด furnace กันอัปเกรด furnace กันวิธีการอัปเกรด furnace diamond ก็ง่ายๆครับก็สูตรมันคล้ายกับไอ้เจ้า stone block นั่นแหละเรียบร้อยปึ๊บ เก็บเก็บเก็บพอเราได้มาแล้วเราก็จะได้ไอ้เจ้าอัปเกรดอันนี้มาอันนี้จะเป็น wireless heat ทานอะไรเนี่ย ลิงก์กับ wireless heat river ต้นใบเหมือนจะเป็นประมาณว่า ยังไงอ่ะเป็นนะเหมือนจะเป็นประมาณเชิงว่า ใช้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ coal หรือเปล่าถ้าผมคิดไม่ผิดนะมันใช้ furnace แล้วก็มีหินอะไรก็ได้หินอะไรก็ได้ใช่แล้วก็ redstone block แล้วก็redstone comparator อ่ะประมาณนั้นงั้นเดี๋ยวผมทำมันเลยละกันแต่ตอนนี้เหมือนว่าจะมืดละงั้นเรานอนก่อนละกันฮะ coffee coffee ขออันไหนดูสิเราเอาเจ้าหินมาอันนี้ เราเอาเป็น stone นี้แล้วกันต่อไปจะเป็น redstone block เรา craft ได้ แล้วก็ redstone comparator redstone comparator ไม่มีฮะ โอเคไม่เป็นไรงั้นเราทำก็ได้โดยการมันจะใช้เจ้า stick เรามีไหมอ่ะมี redstone 1อัน อ่ะ stick เจอละจึ๊บจึ๊บใช้ทั้งหมด3อันอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็วางตั้งซี่นี่เอาผิดนี่เอาอย่าบอกนะว่าเราจะต้องใช้ nether quartz nether quartz เรามีอยู่ไหม nether quartz ไม่มีเหรอฮะ งั้นไม่เป็นไรฮะงั้นเรายังไม่ทำก็ได้เจ้าอันนี้ เสียดายจังอ่ะงั้นเราทำนี้ก็ได้ทำนี้แทนแล้วกันฮะมันจะต้องใช้เจ้า อันนี้ทั้งหมด3อันอ่ะเดี๋ยวผมต้องเก็บของก่อนมันของจะรกละ ปื๊ด โอเค ตอนนี้เราก็ craft มาได้แล้วเป็นอันที่เรียบร้อย แล้วต่อไปก็คือเราจะเอา furnace มา อันนี้น่าจะใช้ craft ได้หรือเปล่า โอ้ ว้าว เจ๋งแฮะ แล้วก็ iron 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 block quartz smooth quartz เดี๋ยวนะ สามารถมาแตกได้ไหมนะเดี๋ยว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 มันเอาไปทำอะไรได้อีก มีการย่อยสลายมันได้ไหม อยากได้ย่อยสลายมันจังเลย <laughs> แต่ไม่มีแฮะ เสียดายเสียดายไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร เฮ้ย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  iron อยู่ไหนนะ iron เราอยู่ไหน ไม่มีเราก็ อันนี้ไปก่อน งั้นเราใส่อัปเกรดนี้ไปก็จะเร็วขึ้น โอ้ ไม่มีแฮะ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ craft มันเลย ต่อไปก็คือ อะไรนะ stone 4 อัน กระดาษ 2 redstone 2 pepper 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 เขียนซ้ำทำไมเนี่ย pepper เหมือนจะไม่มีแฮะ งั้นเรา craft ก็ได้ แล้วก็ redstone redstone ออกมา วาง 2 อันอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อันสุดท้าย นี่น่าจะขาด stone ฮะ ผม search หาอย่างนี้เลยแล้วกันฮะ แล้วมันจะได้หาง่าย อ่ะ เจอละ stone เราวางไว้ 4 มุม วาง blaze furnace redstone ไว้ 2 อันล่าง 2 บน อ่ะ แล้วก็ใส่อัปเกรดมาอีกทีนึงก็จะได้แล้วเรียบร้อย โอ้ เหลือเจ้าไอ้เจ้าถ่านอันนี้อีกทีนึงนะฮะ ก็ craft มันด้วยเหมือนกันฮะ มันไม่ได้ยากอะไร ในเราน่าจะมี coal ถูกละจึ๊บ จึ๊บ <laughs> ต้องใช้ coal ธรรมดาด้วยนะ coal ธรรมดาเรามีอยู่จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็จึ๊บ โอเค มันใส่ speed อย่างนี้ หรือว่าใส่อย่างนี้ดี อ่ะใส่อย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าผมใส่เนี้ยไปอ่ะ มันจะเป็นการslow ในการcook time 25% ทุกสูตรนะฮะ ก็คือจะช้าลง 25% เลย แต่ก็ไม่เป็นไร เรา craft มาไว้ก่อนได้ เอามาเปลี่ยนแปลงกับมันได้ฮะ งั้นผมใส่ไว้นี้แล้วกัน แล้วก็เหลืออันสุดท้ายก็คือ piston นั่นเองใช้ไม้ทั้งหมด 3 อัน แล้วก็สูตร craft ปกติเลยฮะ cobblestone เราหามาก่อน cobble cobble แต่ไม้เราอยู่ไหนวะ cobblestone redstone เหล็ก แล้วก็ไม้ อ่ะ เอามา จึ๊บ จึ๊บ อย่างนี้ วางอย่างนี้ไป เรียบร้อย แล้วต่อไปก็คือ อะไรนะ กระดาษ ใช่ redstone ถูกต้อง แล้วก็ stone ปกติ อ่ะ ก็คือเหมือนว่ารอบๆด้านน่ะ มันเหมือนกันหมดเลย แต่แค่เปลี่ยนตรงกลางอย่างเดียว เรียบร้อย เย่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่เราจะใส่ไปปั๊บ อ๋อ จะเป็นการ อ๋อ ใช้ไฟฟ้า อ่าฮะ โอเค งั้น ผม get ละ I get it งั้นเราจะต้องเอาไปใส่ในเจ้าเครื่องนั้น เราจะเอามาใส่ในเครื่องนี้ แล้วก็ใส่ให้หมด ใส่ให้หมด ใส่ให้หมด นี่ เรียบร้อย และต่อมา <laughs> เราลืมenergy pipe หรือว่าท่อส่งไฟฟ้าท่อส่งพลังงานนั่นเองนะว่านี่จะละเอามาโดดลงแบบว่า hardcore mode มันก็จะให้พลังงานส่วนตรงนี้ก็ให้ช้ามากพัดลมเรากังหันลมเราผลิตไฟฟ้าไม่ทันแล้วฮะตอนนี้เดี๋ยวค่อยขยายพลังงานมันอีกทีนึงแล้วกันค่อยๆคราวหน้าครับผมเดี๋ยวใน EP หน้าเดี๋ยวผมค่อยมาทำอะไรนะกังหันลมหรือว่าผลิตไฟฟ้าให้มันมากกว่านี้เดี๋ยววันนี้เราเอาแค่นี้ไปก่อนปึ๊บปึ๊บต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือต่อไป เราจะต้องไป Nether กันใช่ไหมเพื่อที่จะเราจะไปหา Netherite แล้วก็หาเข็มทิศอันนี้วิธีการหาเข็มทิศวิธีการทำเข็มทิศอันนี้มันก็ง่ายนี่มันไม่ได้ยากอะไรนั่นแหละแต่ deep biome มันอยู่ในไหนวะ คุณจะเริ่ม this in your mining adventure maybe คือพอเราหาไอ้เจ้า deep biome นี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องไป ฆ่า warden The warden can be summoned by activating sculk trigger เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ เราต้องวันนี้warden อันนี้แล้วก็มันจะมีเขียนว่า sculk อันนี้ไม่ใช่ sculk sensor no อ๋อน่าจะเป็นไอ้เจ้า sculk อันนั้นในเลยที่มันจะเป็นส่งสัญญาณแบบเสาอันนี้ นี่แหละคือเราต้องไปฆ่ามันใน deep แน่นอนผมคิดว่านะ <laughs> ดูอันตรายจังเลย งั้นเดี๋ยวเราจะทำการทำไอ้ตรงนี้ให้มันหมดก่อนแล้วกันฮะ You can get a fight by creating a wooden jetpack คุณสามารถที่สร้างjetpack ได้แล้วคุณจะสามารถที่จะบินได้แน่นอนนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาสร้าง jetpack กันดีกว่า jetpack wood jetpack เราสร้างแบบjetpack แบบอื่นได้ไหม <laughs> ลองสร้างกันปะจะเป็นjetpack อันนี้แต่คิดว่าน่าจะสร้างได้นะไม้ cobble พวก stone กับ copper อันนี้มันก็สามารถที่จะอัปเกรดไปเป็นเจ้าพวกนี้ได้ ฮะอันนี้ก็ใช้ stone electrum ใช้เจ้า พวก bronze iron แล้วก็ silver โอเคโกก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็น steel diamond ก็เป็น steel electrum gold invar ฮะโอ้30,330 ล้านเลยเหรองั้นเราเป็น wood jetpack ไปก่อนแล้วกันฮะโอเคเดี๋ยวผมจะ speed ทำเลยแล้วกันนะผม speed คลิปทำไปเลยผมคิดว่าเราน่าจะใช้เวลาค่อนข้างจะนานอยู่ในการเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ทำ craft นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าผมจะ craft diamond ได้ไหมแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ฮะน่าจะได้แค่ โกประมาณนั้นเฮ้ยหรือเปล่าไม่โกก็steel งั้นเอาแค่ iron ก่อนแล้วกันตอนนี้โอเคเดี๋ยวเรา speed คลิปทำกันเลยดีกว่าไป let's go เอาล่ะทุกคนตอนนี้คือปัญหาประสบปัญหาพบภัยครั้งใหญ่ <laughs> ที่เรียกว่าเราไม่มี iron นั่นเองนะฮะ คือ iron หมด แย่จัง อันนี้ light input output input output ไป ปึ๊บปึ๊บอ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าเราจะสามารถที่ ได้เฉย อันนี้ก็จะเป็นการเอาออกแล้วก็เอาเข้า ว้าว แล้วก็ใส่เข้าไปวิธีการใช้ยังไงอะ how to ใช้งาน <laughs> เดี๋ยวนะ วิธีการใช้งานของมันยังไงเนี่ย ต้องไปดูในเจ้าเดี๋ยวนะ มันชื่อ mod ชื่อว่าอะไรนะ Iron Jet Jetpack ปั๊บปั๊บก็ Jetpack Jet Boot D X Z Ultimate V N M R Control R ว่าเดี๋ยวนะ ผมขอหาสักครู่หนึ่งนะฮะ อ๋อโอเค ได้ละ คือเราต้องกด 1 กด 2 นั่นเองนะครับผม ถ้าเรากดพร้อมเปิดโหมดพร้อมกัน มันก็จะเป็นการบินแล้วก็ล่อนลงล่อนลงอย่างนุ่มนวลแต่ถ้าเราปิด 2 ปุ๊บ มันก็จะหล่นแบบเจ็บตัวทันทีเลย โอเค แต่ก็หมดพลังงานมันก็หมดเร็วมากเลยอะโอ้โห หมดเร็วจริง พูดเลย 20,000เองเหรอ อันนี้ก็จะเป็น 250,000 800,000 1,200,000 งั้นผมขอทำอัปเกรดมาอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมขอไปหาของสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ผมได้แพ็กแล้วกันนะครับผม โอเคไป let's go เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับ และตอนนี้เราก็กลับมากันแล้วนะครับผมว่าผมทำcopper jetpack เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเฮ้ยผมเดี๋ยวเราจบคลิปมันเพียงเท่านี้กันก่อนดีกว่าผมก็เล่นมานานอยู่พอสมควรแล้วเดี๋ยวมีธุระไปทำอย่างอื่นต่ออีก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายกดไลค์กันเยอะๆล่ะ